ดีครับ เราก็มาอยู่ที่งาน Open House นะครับของ Green Wellness Clinic ซึ่งอันนี้เป็นสาขาที่เราอยู่ที่ JW Wellness นะครับ อยู่ที่หนามแดงนะครับ บางนาสมุทรปราการ วันนี้ก็เป็นการ Open House ก็คือให้บริการทางการแพทย์ตรวจวิเคราะห์เบื้องต้น นะครับ สำหรับใครที่มาในงานนะครับ เราจะมีงานอยู่สามช่วงนี้นะครับ ก็คือหนึ่งกุมภาก็คือวันนี้ แล้วก็มี สิบหก ถึง สิบแปด กุมภาอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่พลาดวันนี้ คุณมาคุณได้อะไรบ้างนี่เลย gift voucher ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่างเลยมาเพื่อเพียงได้คูปองทันที ขอเพียงคุณมาแสดงหน้าตานะครับ อันนี้ก็เป็นทีมแพทย์ของเราส่วนหนึ่ง อันนี้แค่ส่วนเดียวนะครับ ที่มาให้บริการทางการแพทย์ตรวจวิเคราะห์ เบื้องต้น มีทั้งคุณหมอที่เป็นแพทย์แผนจีน คุณหมอที่เป็นแพทย์แผนไทยนะครับ แล้วก็พอตรวจวิเคราะห์เสร็จ ถ้าเผื่อต้องการใช้บริการเราก็จะมีคลินิกอยู่ทางด้านล่าง มีศูนย์บริการทางการแพทย์ครบวงจรนะครับ ในใน JW Wellness ที่นี่ นะครับ ที่เห็นด้านหลังนี้ก็จะเป็นศูนย์ฟิตเนสนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหลังอีก แล้วก็มีที่ออก กำลังกายต่างๆเยอะแยะมากมาย มีที่ทำไฟโยคะด้วยนะครับ นั้น ควรจะมาอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ เราไม่ได้บอกว่าเป็นผู้ป่วยนะครับ ผู้ที่รักสุขภาพ เพราะสุขภาพ กายจะดี สุขภาพใจก็จะดี จะดีทั้งสองอย่างแล้วก็ต่อไปก็ เราก็จะสามารถทำอะไรต่อมีอะไรได้สะดวกยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับโคมไฟสวยๆเนี่ยบันไดทางขึ้น สำหรับผู้สูงอายุที่มานะครับ ไม่ต้องห่วงว่าโอ้บันไดมันหลายขั้นจังเราก็มีลิฟต์ไว้บริการนะครับ มีลิฟต์ไว้บริการ อันนี้ไม่ใช่ stand-in นะครับ ตัวจริง <laughs> นะครับ นี่ก็บรรยากาศทีมแพทย์เรานะครับ นี่ที่มาทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่หน้าม้านะครับ เป็นผู้ที่มาใช้บริการจริงๆสำหรับใครที่พลาดวันนี้ยังเหลือ สิบหกถึงสิบแปด นะครับ มาได้นะครับ สำหรับที่เราเห็นการบริการแบบนี้นะครับ เราก็จะมีให้บริการเช่นเดียวกันที่ไอสยามสวนพฤกษาสมุนไพรกาญจนบุรี เราก็จะเปิดเป็น คลินิกเช่นเดียวกัน การบริการทางการแพทย์อย่างนี้ เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะช่วงอายุเท่าไหร่ก็ สามารถเข้าถึงได้นะครับ โดยคุณหมอที่มีความชำนาญนะครับ ประสบการณ์กว่า สิบ ปี แต่ละท่านกว่า สิบ ปีทั้งนั้น นั้นคนไข้ที่มา หรือคนที่รักสุขภาพที่มานี่ไว้ใจได้ครับ เจอกันที่ไอสยามสวนพฤกษาสมุนไพรอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีครับ ครับ